ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม
พลอากาศเอกละนะครับอยู่ขบวนเป็นแพทย์ประจำ สำนักเลขา อะไรก็แล้วแต่เอาตามความจำเป็นนะครับ เราก็คุยกันสบายๆพี่ดำมีอะไรจะพูด
ของพี่น้องตระกูลพิทักษ์สิทธิ์กลุ่มอีซูซุสงวนไทย จริงๆผมก็ผ่านมาหกปี แล้วจึงไปรับราชการ เป็นอัยการอยู่สามสิบนะครับเราก็ไปทางนั้นดิ แล้วก็ขอเกษียณก่อนเจ็ดปีเพราะว่าอัยการเราอยู่ถึงเจ็ดสิบนะครับ น้องน้อง
นะคะ ทุกอย่างเราทำเนี่ยเราทำโดยเราให้ความเห็นของคนเพชรบุรีเป็นหลัก
เราไปอยู่ที่ถึงเชียงรายโอ้ ต้องพูดแบบนี้เลยนะครับนี่คนจากคนเชียงรายซะอีก คือบังเอิญที่นั่นมี dealer สองแห่งมีเจ้าเดิมเป็นอีซูซุบ้านเราเองอะนะครับซึ่งจริงๆแล้วคนที่ดู
ครับลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญนายแพทย์ปา ต่อจากนี้จะเป็นแพทย์หญิงปิยนุช สิริมงคลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาล ครับนอก
เรารวมรวมกันมาท่านก็ เดี๋ยวทางฝ่ายธุรการเนี่ยเขาจะคงส่งรายชื่อท่านแต่ว่าแต่แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ออกของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าอาจจะออกมาทางเพราะว่า
เราจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ ขออนุญาตทีมงานช่วยช่วยจัด
นาฬิกานะคะ การจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการเสริมสร้างความจงรักในพื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมเชิงวัฒนธรรมความปรองดอง ความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ ขับไทยไฟท์นะคะ อ่าก็ได้ มีการจัดงานไทยไฟท์ขึ้นนะคะซึ่งงานจะมี
ย้อนแสงสุดๆย้อนแบบโคตรย้อนอ่ะ